ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮง ม่วนซื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มา อ่ารับชมบรรยากาศนำกันผู้ใดที่รอคอยอยู่เนาะครับเนาะแม่สมพรเพิ่น อ่าเดินทางลงมามาเลี้ยงปู่ เนาะครับเนาะแอดมินก็เลยถือโอกาสให้คุณแม่เพิ่นอ่า เอ่อเนาะ ให้คุณแม่เพิ่นเอ่อร่วมบุญ ไปนำกันถวายต้นเงินที่ทาง เอฟ ซี ทางช่องมหาเฮงพามวลมหาเฮงม่วนซื่นเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel นะครับเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญกันเข้ามาก็ได้ให้เพิ่น เป็นผู้มอบ ให้ปู่นะครับเนาะ แล้วก็มาฟังเรื่องราวนำกันว่าปู่ สิมีแจ็คพอตหรือว่ามีอิหยังฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมรับฟังนำกันนะครับเนาะอ่าเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะมหาเฮงม่วนซื่นไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ต้นเงินมาสิถวายพอสมพรถวายให้ เอฟซี
เอาต้นเอาต้นกระพึกบ่
ต้นนี้อย่างอ่ะ
ต้นกระพึก
ต้นสารพึก
อืม
เขาเอิ้นต้นกระต้นกระพึก
เนื้อพอห้องยังสั่นก็พอ
เออ
เอามาถวายกะเอามาสัก
จ้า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 
ถือว่านางว่าวนี่ไม่ได้
อ้าว
ถือว่าจะตัว
เออ
ผิวมาสั่นตัวมาแล้วพอมันจะล่มทับดีกว่าอันเนี้ย
เออ
ถวายแล้วก็แต่งขันเขามาจะตัว
เออแตงขัน
ถือว่าแต่งติดขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแตงก่อนพอแตงขาตัวคนแตงแล้ว
เออแต่งขันสักก้อนขันตัว
แตงขัน
เออเอามาขันน่ะ
ใช่อ่ะ อืมอืม
แต่งขันแล้วก็ใช้ค่ายหัวใจว่าค่ายเท่าไหร่
เออ ใช้หูจับหูจับพออ่ะอ่ะ
ใช้ว่าค่ายน่ะ
อ่ะขายขายใส่ไปใส่ไป
ใช้ค่ายเจ็ดสิบสองบาท
จ้า
ว่า
ใช้มา
สองบาท
แต่มือนี้มือเดียว ใช้ค่ายเจ็ดสิบสองบาท
โอ้มือนี้มือเดียวเนาะปู่
เออมือเดียว
อืม
ใช้ค่ายมา แล้วก็เติมมา อันนี้คือถือว่าให้ท่อนนะคือได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหรียญนะ
<laughs>
แม่สมพรเป็นคนใส่
เออว่าหันได้ท่อน
ค่ายให้ค่ายค่ายเท่าไรก่อนแม่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองบาท
อันนี้คือถือพอดีอยู่หรอก
ใส่ขายใส่ขาย
อันนั้นอันนั้นเขาใช้เติม
เออใช้เกิน
อะไรว่าสิได้ทอดให้เขา
พอ
อันนี้ใช้ว่าสิได้ทอดว่าเอาว่าว่า เออใช้ตั้งสี่อ้าวมหาแข็ง ว่าแดงจึงครึ่งค่ะ
แดงเจ๊งครึ่งเลยมา
พ่อ
ตัวแดงเจ๊
ปู
กระเตือนเหมือน
คือ
เขียนไปเจ้าที่กระเตือนเหมือนเราแดงจึงครึ่ง แต่ว่าคือว่ามีเต๋อเลยเพราะว่า
เออ
เออ
มันมีแต่แห้ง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 มาฉันว่า
เออ เออ
เขียนเขียนจะพอมา
เขียนแห้งแห้งแห้งเขียน
เออ
เอออ่ะเฮงเฮงเฮง
มา ใช้ว่าในท่อนมามันคาค่ายเขา เออค่ายแต่ว่าในท่อนพอดีเลย
ใครเนี่ยบอจะทอนเอาพอ
เจ็ดสิบสองบาทพอดีแล้ว
เอากับพ่อบอกว่าให้พอดีพอดีเด้อว่าสั่น
เอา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 มาถวายฉันตัวบาท
จ้าจ้า จ้าจ้า
เนี่ยสมพรเป็นคนถวายแม่เป็นคน
เออ เอาเอาทำนี้ก็ได้ดักพอรับก็ได้เออ
อ่ะพอ อ่ะอ่ะพอโอ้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 
ระวังตัวทับหัว
ว้าย
ครับหัวจะของได้หรือไม่
เอาพอเลยอีกต้นนึงอีกต้นนึงอีกต้นนั้น
อาทิตย์เท่าอาทิตย์เท่ามาหลายต้นแท้
โอ้ย เอฟซีเพิ่นร่ำรวยหลายเพิ่นฝากมหาเฮงมา
ถวาย เอาเอาเอา ป้า
สมพรเลยถวายอยากได้นาก็เขา
เอา เอา
สมพรอยากได้นาก็เขา
หนาน้อยๆก็อยากได้เนาะ หนาน้อยๆก็อยากหนาใหญ่เนาะ
อ่ะพอลูกขยิบเด้อ
เออเอาว่าเป็นหยังเอารับแล้วรับแล้ว
พ่อขยิบขยิบขยิบเออ
ให้ไปถวายวัด
ค่ะค่ะ
เอาเขาวัดเด้อ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ไอ้นั่งหลาว่าจะไปวัดหยังกะวัดเตาหัง
เนาะ โอ้เอาเอาไปมื้อนี้บ่พอ
เอาไปเมื่ออื่นก็ได้
ไปมื้ออื่นก็ได้ถ้าแขกเงียบๆก็ไปมื้อนี้แหละเนาะ
เอาเดี๋ยวจะสิเฮ็ดหยัง
จ้าจ้า
ถือว่าบอกพ่อจังไหน
อ่ะพ่อ พ่อไปไอไปสายๆไปค่ำๆก็ได้สิ
ไม่ครับเมื่อกันนอนถัดตัวทาง ที่พวกถวายฉันบ่
บ่ บ่แม่นบ่
เออ
ถามมาจากหวะมันบางถ้าสี่ห้าโมงไปได้บ่
มันก็ได้ยุนั่นละหันอยากไป
ได้ได้อยู่จ้าจ้า
ที่ไปหกตุ่มเพิ่นว่ารู้หรือ ที่ว่าถวายต้นกันจังได้มาปลูกพระวัน
บ่ บ่
หาว่าว่าไปเพื่อที่ไปย่ำมือแรงว่าฉันผู้ใดถวายเงินตอนแรกไม่ดีว่า
เออเอาถ้าถ้าแรงสุดก็อย่าให้เกินไปฮอดวัดห้าโมงนะพ่อเนาะถ้าเบิ่งเบิ่ง
เอา มาถวายแต่เว้นนั่นละ
เบิ่งเบิ่งแขกก่อนถ้าแขกวางไปเว็บเลย
มันมาวางเราว่าสิว่าอยู่
หรือโอ
เออ้
ยมาหลายติ
ฮัลโหล ใช่คุณสมพรหรือเปล่าคะ
เขาเขาตอบว่าไงเหรอพ่อ
เขาเขาบอกว่าว่าแม่ตัวเบอร์พ่อแหม
เออ
เออ
อืม
เอาคำเก่าอีกละวิ่งอีกละก็ได้
แล้วก็จะวิ่งแล้ว
เออ
เออ
ว่ากินก็วิ่งแล้วเขาจะว่า
บ่กินกับวินติเออ
ว่าไปเพื่อที่
ว่าไว้ทั่วที่
เออจังไหนเบอร์อีนั่งล่ะโทรมาโทรมาหาสมพร
เออ
มันจะถือได้จังไหนมันโทษผิด
เออ โทรผิด
โทษผิด เออรู้จักว่า
โหจักโหจักบ่
เบอร์สมพรว่าแม่นเบอร์นี่เนาะ
บ่ ลูกแท้แม่งตั้งแต่ตั้งแต่คืนหนึ่งหาแล้วโทรผิดเนี่ยทุกคนว่าโอ๊ยไปทั้งคืนอ่อนหลอดอีกแล้ว
แต่โทษผิดว่าฉัน
เออ
โทษเขาเคียงพอว่าถามหาสมพรมันผิดว่าฉัน
เอาเอา พี่น้องพี่น้องเอาคาคายนี่ล่ะคาคายนี่ล่ะนะพ่อเนาะ
ก็ใช้ค่ายสัตว์ตัวว่าใช้ค่ายว่าสิถือ
เออ ใส่คายใส่คายนี่ล่ะ
มันดูว่าได้แบบนี้ใช้ค่ายว่าของ
เอ
ค่ะ
ก็ตามค่ายสัตว์ตัว
อ
โอ้ค่ะใส่คา
เออ
เออเฮ็ดยังกับไม่คงไม่ค่ายสัตว์ตัว
คายนี่ล่ะใส่คาคาย ค่ะค่ะ
มาว่าจะปากเปียกปากเนี่ย ค่ายว่านี่พ่อข้าสิเห็นได้จังไหนพ่อ
<laughs>
เออ
ข้าว่าเห็นสัตว์ตัว ดูกับว่าถือกระเดาเอาสัตว์ตัว ขั้นใช้ค่ายนะมันเห็นนี่
โอ
เออ
เห็นพ้ระทันนี่
ตาแจ้งเลย
เบิ่งจะขันก็เห็นทันนี่
เบิ่ง
ใช้ค่ายว่าแกที่ท้องบาทแม่นบานยัง แดงจึ้งคือหุ่นมาหาแห้ง
เออมหาเฮงมหาเฮงมาสั่นว่า
แม่นละมาหาแห้ง
เออ
หาแห้ง
มหาอย่างนะพ่อ
มาหาแห้ง
หาแห้ง หมดเสียง
แต่เงี้ยว่าล่ะ
ได้ยินป่ะได้ยิน
ยังพอว่าดีกว่าไหน ห้องรู้หลายเขาว่า
พ่อรู้หลายตื่นอีกแล้วพ่อพ่อก็
แค่ว่าดีกว่าไหนก็ตามภาวะตะวันออกเขาว่า
พ่อ
เออ
แล้วนี่คือเก่าน่ะละ
กองฉ กองฉลากตื่นอีกว่าเหรองวดนี้
ว่าจะได้สิตื่นแล้วว่ะ เขาใช่เขาตื่นแห้งละ
เออ
มันสิแรงหนีเหมือน จะปากจะปากจะเบาดู
เออ
ว่าค่ายเก็บที่ของบาทกับเก็บที่ของเท่านั้นละ
จ้าจ้าพอ
อันนี้ว่าได้ท่อนกัน
จ้า
ตานั่งหันได้ท่อน
ยานมาหันได้ทอน
เออเขาเอาเสียมาให้พ่อตรวจให้
อืม
ใช่ค่ายเก็บที่ของเพราะว่า
อ่า
ก็ใช่ว่าเกินวัน
อืม
เขาได้ว่าทอนสามสิบเก้าบาท
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าว่าท่อนก็ได้แต่พ่อฉันเออพ่อก็ได้สองต่อฉัน
เออ
ได้ทั้งเจ็ดสิบสองบาทได้ทั้งเงินทอนสามสิบเก้า <laughs>
อ้าวพ่อ
แต่ว่าเขาอีนั่งสมพรว่าได้ทอนดิใช่พอดี
ใส่พอดีเลย
ใช่เจ็ดสิบสองบาทพอดีแล้ว
เออ
เออเงินกระแดงครึ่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 ง
อย่าเอาไปวัดเต่าไห
เอาไปวัดฉันตัว
จ้าจ้า
เออจะไปปลุกเพิ่น
ยกพอยก
จะไปปลุกเพิ่นหกทุ่มแล้ว
บ่บ่บ่ปลูกบอกว่ายกต้นไปทั้งสองต้นบ่ต้องอีเฮ็ดหยังแต่พอยกต้นไปเลยติ
เอาไปยกฉันตัวเอาว่ายกเสียจังไหน
อ๋อถามให้เรียบร้อยแล้ว
เออ ยกต้นไปฉันตัว
จ้าจ้าจ้าพอ
คันว่ายกต้นไปมันสิไปได้ เออเราไปเพื่อที่ได้สองข้อนี่ก็ได้ เออ
บ่เพื่อพ่อสิยักยอกไปเฮ็ดอย่างอื่นเถอะเด้
เออ
ก็ถามให้มันชัดตัว
ที่ไปยักยอกแค่หนัง
เอาไปโคโลเลยแต่พอ
เออ เออ
เอาไปโคโลเลย
เอาไปเลยฉันตัว
อ่าค่ะค่ะ
ที่ไปยักยอกแค่หนังมันว่ามันยักยักยักยอก เอาว่าว่าตรงนี้ อันนี้ต้องไว้ถวายวัด
ค่ะค่ะ
เออ แบ่งไป
เลี้ยงไป
แบ่งกินแบ่งท่าน
ค่ะค่ะ
ถวายวัดนั่นก็ถวายวัดนี่ก็ถวายวัดนั่น
จ้า จ้า
ว่า
ค่ะค่ะ
เออเถิมกันไป
เอาเอาพอ
เถิมหวังบุญบารมี
พอไอ้ต้นน้อยนี่ถวายแม่ชีต้นใหญ่ถวายหลวงพ่อสั่นบ่
ว่าถวายพระเมื่อตัว
ถวายพระเบิดติจ้า
เพิ่นอยากปั่นก็ได้แต่เพิ่นสิปั่นด้วย
โอ้โอ้จักแล้ว
เออ สิไปปั่นให้เพิ่นจังไหน
อาจักแล้วหนูก็บ่เข้าใจถามให้เรียบร้อยสมพรละเอียดเนาะละเอียดตามหมดนั่นละเดี๋ยวจะไปเฮ็ดผิด
เออ เอออยากให้แม่ชีก็ให้ฉันตัว
โอ้อยากให้จกให้ต่างหากอีกบ่พอเท่าใด
เออสิว่าเอาตรงกันจังไหน
โอ
อันนี้ถวายพระเนาะ
้ อ๋อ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 
เออ แต่ชีว่าถวายพระแม่ชีด้วยนะ แกละหมู ว่าไป ว่าไปแค่ชีไม่นั่งสมพรก็ได้
อ่ะบ่แม่นพอลูกลูกลูกมันสงสัยลูกก็ต้องเว้าแม่นบ่ล่ะ
เออว่ะ
สงสัยก็ต้องเว้า
ไอ้ต้นมันไปถวายพระแม่ชี ว่าไม่จะเคลียร์เขาว่าเขียน
เออ
เอออยากได้ก็ใช้ช่องให้เพิ่นถัดตัว
เออ
มาว่าหูจักหนังแท้
เอาเอาพอ เอาเอาเอาในต้นนี่แหละอ่าใส่ซองใส่ซองแยกจักหน่อยจังซี่ก็ได้เนาะพอเนาะเออเออก็นั่นแหละ
แล้วจะสิเฮ็ดมาหัน เออจะมาให้พ่อแว้งให้เขา
บ่แม่นลูกลูกสิแบ่งเองลูกก็ถามให้ชัดเจนตัว
เออก็แว้งเองถัดตัวก็เฮ็ดเอาถัดตัว
จ้า
แนวไหนว่าดีก็เฮ็ดเอาถัดตัว
ค่ะค่ะค่ะ
อันนั้นก็สิถามแต่พอแต่พอเออ
อ้าว สมพรก็สินาใหญ่ไปอีกแล้วเนาะพอเนาะโอ
หาแนวไป้ชื่อเลขว่าถามพ่อดิ
ย
จะเอาได้หลายว่าท่านออกมาแล้วออกตัวน้อยจัง บ่บ่ได้บอกพ่อที่ว่าพ่ออันลูกเอาตัวนี้ได้หลายว่าว่าดิ
ว่าอยู่
เอาว่าว่าตอนไหนว่าได้ยิน
ลูก ลูกว่าอยู่พอยายผิดเด้อพอเด้อยายผิดเด้อตัวนี้เด้อพอเด้
ว่าเพิ่งพ่อว่าผิดดอกไม่ใช่เจ้าของหลักชื่อผิดอืมพ่อบอกคืออยู่
อเด้อ เนื้อพ่อ พ่อบอกถูกอยู่
อืม เออ
อ่า
เออบอกชิบเจ็ดไปชื่อชิบหา พ่อเว้าเรื่องไม้กันเท่าไปว่าชื่อเรื่องไก่
เออ
เออ
มันก็เลยว่าถือ
อืม
ทักว่าไม้กันเท่า เอ็ดไม้ เอาไม้ไว้ทั้งหนา ให้มันครบเอ็ดไม้มันจังสิได้พ่อก็ว่าจังสิ
พอ พอ
ตีว่าจังไหนอีกวัน
บ่ตีมันได้หลายเบิดวัดเบิดเมืองละต้นผาป่าเข้ามา
เออก็ได้วัดวานวัดเมืองถัดว่า
เบิดบ้านเบิดเมือง
อันยังว่าพอใจอยู่
พอใจอยู่
อันยังอยากได้หลายก็นั้นคือว่าให้มันออกทิศหาว่า
อืม เอา
เขาว่าให้ออกเสียพ่อให้จังไร
อ้าวก็คนมาซื้อสิบห้าหลายเนาะพ่อเนาะก็ว่าจังซั่นตัว
เออ
ถือสิบเจ็ดก็ดีแล้วถ้ามันบ่ออกสิบเจ็ดพ่อมันจะวิน
โอ้ยชิบเก็ก็ได้ถามพญานาคเก็เขียนคำองค์ด้วย
แล้วแล้วเนาะพ่อเนาะแล้วเด้อ
แล้วนี่ดอกเก็เขียนคำองค์อันนี้แล้วแท้
เรียบร้อยว่าติ
แล้วแท้แล้วแท้
แล้วแท้แล้วแท้
ว่าแล้วจังไหนพ่อให้เฮ็ด
จ้ะจ้ะ
คันพ่อว่าเฮ็ดมาสิแล้ว
ค่ะ
แม้ว่าฉัน มีผู้มาเฮ็ดที่ว่าคันพ่อว่าบอกว้าย
บ่ บ่บ่
ขายหน้ามาเฮ็ดที่ว่าว้ายว่ามีใครขายหน้ามาเฮ็ดพญานาคนี่พ่อว่า
เออ
คันพ่อว่าบอกแม่นว่าฉัน
แม่นแม่นแม่นพอ
อีนั่งสมพรกับว่าเจ้าที่ไปจับมาเฮ็ดที่
จะเอาจะ
เออมันไปจังฉันนี่
ว่าจะเอาไปจำยังไงมันจำเบิดทุกอันเราจะเอาอะไรไปจำนี่แต่จิทายตัว
มันไปจับเฮ็ดแนวอื่นมันบ่ไปจับเฮ็ดพญานาค
เออโอ้
จักบ่
เออ
โอ้เข้าใจเข้าใจพอเข้าใจเข้าใจ
เออ พญานาคคันพ่อว่าฉันเฮ็ดบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
ก็ยังว่าพ่อว่าบ่มีไผเอาหน้าไปจำเฮ็ดพญานาคเด้ มีแต่เอาหน้าไปจำชื่อเด้
เออ
มันแม่นบ่ค่ะเออ
พอ พอ บ่ได้เอาไปซื้อเลขดอกเอาไปใส่ดีค่าเลข
อาจารย์ท่านว่าอันเดียวกันนั่นละ
ที่แรก ที่แรกว่าเตรียมท่าไว้ซื้อมันบ่แม่นก็เอาไปจำจ่ายค่าเลขตัว
มันกับความหมายเดียวกันนั่นละ
ความหมายเดียวกันติ
เออ
เฮ็ดบางนาคือเออเฮ็ดบางนาว่า
โอ้เฮ็ดบางนาซื่อๆ
ว่าบ่ได้เอาไปค่าเลขที่แท้กับแม่นอันเดียวกันนั่นละอืมอันเดียวกัน
อันเดียวกัน เอออันเดียวกันเขาก็เฮ็ดกันเบิดบ้านเบิดเมืองละพอแบบนั้นน่ะ
เฮ็ดเมื่อวันเมื่อเงี้ยนั่นละอันพอว่าอันอยู่น่ะ แต่ว่ามีไผดอกขายหน้าไปเฮ็ดพญานาคพอว่าจังที่
เออ
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ท่าน
คำเปรียบเทียบ
เทียบเทียบ
เออ อันนี้พ่อกะให้ลูกให้หลานได้ทางบุญน้ำกัน
เข้าใจ จ้าจ้า
ให้แข่งกันไป
ห้อย
ผู้ละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทได้หมด
จ้า
การกินการทำเขาเฮ็ดเขาวัดเขาว่าว่าวันนี้ก็จะเกิดหูจักบ่
จ้า จ้าจ้าจ้าฮู้จักพอฮู้จักแล้ว
เออ พอว่าให้ขายหน้าว่าเฮ็ดดอกพอสิให้ดอกเออ
พอจะหายจ้าจ้า
สิให้ดอกว่าจะบอกความควม
ค่ะ
จะลืมความพอ
บ่ลืมแล้วพอ
คันลืมความพอมันบ่ได้
บ่ลืมแล้ว
เฮ็ดได้แต่ว่าแล้วหูจักบ่
จ้าใครจะกล้าลืมพอเดี๋ยวนี้โอ
เออลองเบิ่งทัน้แล้วคันลืม
ยโอ้ ยบ่กล้าดอก
เออ
เบิดเท่านั้นตอนลืมความพอกับเบิดเท่านั้นแหละ
เมื่อแต่แล้ว
เบิดเลย
เดี๋ยวจะด่า เดี๋ยวจะด่า
เหลือ เหลือแต่ดากกางเกงในก็บ่มีใส่เด้อพอ
มันไปจังทัน เออเอาแล้วแต่เขาสิชื่อว่าใช้หวังหันเขาบ่หูจักดอก เมื่อคักว่าท่านเงินชื่อถุงไม่กะว่างี้
พอ
เออ
ผ้าไหมมาบอกเขาพอได้แล้วติ
ว่าเอามาอีกแข้งดีหลาย
โอ้
ว่าท่านแล้วรู้ชุดพอน่ะนะ
พอ คุณอ่ะ เขาจะบอกให้เขา
ว่าว่าพอถึงจะชุดใช้
บอกบอกให้เพิ่นตัดมาโลดพอจังสิได้ใส่ว่าซั่น
เอ้ยพอสิเฮ็ดเอาดอกเอามาเถอะ
โอ้ย พอ
เอามาเป็นชุดมัน
ให้เขาตัดมาโลดมันได้ใส่เลยพอเอ้ย
ใช้ทางไหน
บอกเขาก็
เขาวัดคุณพ่อได้ยุติ
โดยเขาเหลียวเบิ้งเขากะเดี๋ยวนี้เขาสลาดเขาตัดเลยหุ่นจังสิ
อ๋อคุณพ่อมาคุณไหน
ผู้ใหญ่เขาก็ตัดใหญ่ๆรอบเอว
รอบแอวกันไหนว่าได้ดอกรอบแอวนะ
โอ้ยกะกะเบิ้งเดี๋ยวลูกลูกกอดเบิ้งก่อนเขาจะกะถึกเดี๋ยวกอดเบิ้งก่อน
เออ อ่ะอ่ะอ่ะมาเพิ่ม
อืม
พวกล่ะเฮียลูกกอดน่ะยังบ่หุ่มดีเออ
พ่อน่ะ พ่อน่ะ ได้ได้ตั้งว่าสองร้อยเจ็ดสิบสองคนน่ะ
<laughs>
สอง
ว่า
เออ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
จะว่า
เบิ้งข้างข้างหน้าก็ข้างข้างนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เออ
เบิ้งข้างเทิงก่อน
หาบ้องแล้วน่ะ ตาน่ะ
โอ้ยข้างเทิงข้างเทิงข้างเทิงใหญ่กว่านี้เด้อนี่เนี่ยสมพรกอดเนี่ยยังยังบ่หุ่มอยู่
พอตาว่าหก ว่าหกดอก ว่าใช้แขนขันขันน้อยๆว่าหนังมาหลอกกอดคอดิบ่
เบิ้งเบิ้ง อันนี้อันอันนี้น้อยนะโอ้ยเอา
มาหลอกกอดคอดิบ่
บอพอ
เออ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 
ลูกอยากให้เขาตัดให้
เออ
มันตัดว่าได้ดอกแต่ยังมา
เขาตัดมาเลย ตัดได้
แต่เอกอะท้องร้อยเจ็ดสิบสองดอก
โอ
สองโอ้ยส้องร้อยเจ็ด
ผู้ใดที่ตัดถือเนาะ
เออ
โอ้สองร้อยเจ็ดสิบสอง
เออ
อืม
แอลซื่อๆน่ะนะ
มันไงมันไง
เออ
ว่าแอลใหญ่กระดอก
มันไง มันไงว่าเขากันยังว่าท้องร้อยเจ็ดสิบสองคนละ
แอลสองร้อยเจ็ดสิบสอง
เออ
ว้าย
ว่าได้ดอกที่ตัดเอาดอก
เออ
อืม
รอบแอวมันไง
อืม คนคนที่ตัดผ้าไหมก็ตัดมาเด้อสองร้อยเจ็ดสิบสอง
สองร้อยเจ็ดสิบสอง
คนที่ตัดนั่นน่ะ
เออรอบแอว
แต่ว่า
รอบแอวมันไงเนาะ
รอบ รอบรอบอกใหญ่กว่าน้อยนึง
เออ
ใหญ่ใหญ่กว่านั่นน้อยนึง
เออรอบอกว่าไงแบบรอบอกไหนๆนะ
เออ
รอบอกไหนๆ
เอารอบเดียวนั่นละเอารอบเดียวก็วินแล้ว
เอาเอารอบเดียวก็ได้
เออเอารอบเดียวนั่นละบ่วินดอกบ่วินดอก
อืม
แล้วจะชีวิตแล้วมา เอามันกว้างนี่อย่างมันกว้างมันไงนี่
อ่า มันใหญ่
มันก็ได้
แม่น
มันก็ได้ถามโตผัดกว้างมันไง ขันท้องตัวมันแต่ว่าคอ
เออต้องได้สามตัว
อืม
มันก็ได้ได้ถามตัวว่าได้แหละ
โอ้
ท้องร้อยเจ็ดสิบท้อง
ว้าย
อืม
เออขันท้องตัวมันว่าหอดได้มันคงไงเนาะ
ว้าย พอ บ่มีไผเขาฟังดอกสมพรฟังผู้เดียว
แล้วก็สิฟังแล้ว
เออบ่มีไผฟังดอก
ว่าให้ฟังว่าฟังก็แล้วแต่สิโกนใช้กะโกนโลด
เออเขาบ่ฟัง เออเขาบ่ฟัง
แต่ว่าเพื่อนว่าผู้รักคนเบิ่งพอดิโกนใช้คนนี้
เนอะ
จักโกน
ว่าว่า โกนโกนว่าไง
จักโกนใช้จักโกนใช้พอเออหันนั้นว่าเบิ่งพอว่าทันโกนกับไม่
โอ้
เออ
จักโกน
เบิ่งไปเบิ่งมาโกนใส่
เออจักโกน
โอ้เข้าใจแล้วพอ
โอ้พอกับว่าฟังแล้วจักโกนว่ากันนี้ไปแล้ว
เออเออเออ
ผู้ใดเสียงนอนฟังจักโกนคนบอกว่า
อ่ะพอ
เออ แม่นว่าทัน
แล้วคนเบิ่งสองรอบแล้วพอเบิ่งได้รอบสามโกนเลย รอบสามที่เบิ่งอีกโกนด้วยบัดนี้
โอ้
เออ
โอ้
โกนบ่เกินเนาะ
เออพอก็เลยหนีละ
บ้องไหนว่ากันงานนี่ว่าขัดตัว
เออ
เออ
ลี่ดูหลายบ่
เขายังเขาเอิ้นงานงานเหนือ
เอาโอ้พอ
หัวขายมันงานเหนือเออ
พอ มันสมัยใหม่มันบ่ยานแล้วเดี๋ยวนี้
ว่า
มันบ่ยานมันคนละแบบแล้วพอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไอ้หยังเข้าห้องกอกลับบ่ได้
เออ
กอกลับเขาเขาลูดเอาเดี๋ยวนี้เขา
ต้องรักรัก
เออ
สบายเขาลูดไปแล้วก็ลูดมาอยู่เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดจังซั่น
เออ
อืม
รวมมาเป็นนักพอให้มาเป็นนักลูกมาเป็นนักเออ
พอเฮ็ดบ่เป็น อ่า
ว่าไปเชื่อที่นะ
พอกินข้าวไปแล้วน่ะ
กินแล้วแต่ตัว
อ่า
พอกินได้ไหมหาให้อ่ะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวบัดบัดนี้เดี๋ยวปิ้งกบปิ้งปลาสิมาหลายอยู่เด้บัดนี้
เอออยากกินปิ้งกบเยอะ
อยากกินปิ้งกบเดี๋ยวพอ
อืม
ปิ้งกบว่าได้กินโดนแล้วนี่
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยว
ปิ้งกบเอาดาบง่ายๆว้ายมาค่ะมาไหน
เอาดากใหญ่ๆเลย
ดาบมาง่ายๆเอาเอาเอามาจำเอามาเอามาจำเขาตำไปแล้ว
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมพรสิจัดให้เอามาจำ ตำเอาเอาเอาตำปลาแดกตำปลาแดกแต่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 บ่แม่นปลาปลาแดกบองแม่นบ่พ่อเอาเอา
แซ่บครับ เอาปลาแดกนั่นละตำปลาแดกเขาจะตำปลาแดกว่า
แต่บ่แม่นตำไอ้ข้าวห้องอหย่าง
ว่ามันเป็นก็จะว่าเขา
แค่บอง
โอ้ลูกลูกว่าบ่เป็นแต่ลูกคิดได้แล้วอันอันเฮ็ดแบบนี้ลูกเฮ็ดเป็นพอตำปลาแดก
เป็นตำปลาแดกนั่นละ
จ้าจ้าจ้า
ตำปลาแดกเขาเอิ้นตำปลาแดกเขาไม่เอิ้นก้อยหรอก
เออเป็นเป็นโตบ่พ่อเอาเป็นโตบ่
เอาไปโตถ้าตัวมันจะได้ฉีก
เออเออเออลูกเฮ็ดเป็นโอเคโอเค
อืม ฉีกตั้มปลาแดกฉีกเป็นวะ
จ้าจ้าจ้า
ฉีกว่าเป็นพ่อฉีกผ้าเฮ็ดว้ายคักแน่ ฉีกตั้มปลาแดกแค่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าพอ
เอาไปกินข้าวเหนียวกันจ้ะ
เออกินข้าวเหนียว
อืม
ผู้ได้สิกินกับข้าวเจ้า
จ้า
วิ่งก็กินกับข้าวเจ้าวันว้ายว่าแซ่บคัก
<laughs>
โอ้ยว่าไปเพื่อกินข้าวแดกกับข้าวเหนียวถัดว่า
เออ
ตั้มตามปลาแดกกับเคย หักขา
โอ
พักพั
โคใจ
้
ก
อ้าวมาคักมาแน่
พักละพอพักละ
พักมาเอาพักนักอะไรดอกกินได้ไหมอะไร
พักหยังก็ได้นะ
น้ำหัวน้ำสวนนี่มั้ย
จ้าจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเฮ็ดให้ดอกเด้อพอเด้อ
แคบมั้ย เออ แคบมั้ยแคบมั้ยแคบมั้ย
จ้าจ้าจ้า
เออ
เฮ็ดให้
เฮ็ดว่าหรอ
มื้อมื้อนี้ก็กินอันนี้ไปก่อนพอกินแค่เลี่ยนเลี่ยน
เออ พักกระเดากระแคบด้วย
มันถึงหนามันยังละพักสะเดาเขาเนี่ย
ยังบ่ทันได้ถึงเกี่ยวข้าวแล้ว
ถึงไป เอ๊ะ
กระแคบคือเก่านั่นละ
เอ๊ะโคราชมีอยู่เด้ แต่อยู่บ้านตู่บ่มีโคราชมีเหรอดิ
เออแล้วเราดูแล้วเขาสิอยากน้ำพอ
อ๋อจ้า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 
<laughs> อืดน้ำลายล่มไปแล้ว
จ้าจ้าจ้า
คิดเห็นเขาข้าวก็อยากแล้ว
<laughs> เออ
กินกินกินปิ้งกบดักง่ายๆแค่ครับ
โอ้ จ้าจ้า จ้า
กบกระแคบเขียดกระแคบคือกันนั่นแหละ
จ้าจ้า
ไม่วิ่งเขียดกระแคบคือกัน
จ้าจ้าเดี๋ยวลูกเฮ็ดให้พอ
เออปิ้งที่ใหม่ๆนะแค่
จ้าจ้าปิ้งไฟอ่อนๆไป
อืม
เออที่ใหม่ๆเออ
พวกนางปิ้งจะให้ปิ้งตั้งแต่เที่ยงพุ่นละ
แคบดีแคบดีกันเนาะ
เย็นเย็นเหลืองเหลืองอ่อนๆไปไฟพอ
เออ
เดี๋ยวลูก
ไปกินปิ้งก็ปิ้งเขียดตั้งแต่ชุดยอด
จ้าจ้า
ชุดยอดเลยเขา
จ้าจ้า
โอ
ว่า
จ้าพอ
ปิ้งก็ปิ้งเขียด
้
อืม
เออ พอเคยกินทั้งที
จ้าจ้า เดี๋ยวลูกมา
พอกินว่าเป็นนักอาหารฮ่องเต้เขาว่า
อ่า
จะกินจังไหนบ่นางเบิ่งซื้อๆ
เออเออลูกพอ
กินกับว่าเป็น
พอลูกลูกถามอาหารฮ่องเต้นี่เอามาลำไรบ่ได้เป็นบ่พอ
เออบ่ต้องเอามาดอกเอาเท่านั้นละเพิ่นกินเท่านั้นละเพิ่นว่ากินแล้วได้หรอก
จ้ะ เพิ่นกินเท่านั้นเพิ่นเพิ่นบ่ลำไรคือคือว่าถ้าเกิดจังไดมื้อใดเพิ่นอยาก
เอา ว่าแม่นเอิ้นได้ตลอดดิเอิ้นเพิ่นว่าได้ตลอดดิว่าจะเวลาเอาว่าได้ว่าได้บ่คือเขาพอได้เขาพอเป็นย่อมกินยังก็ได้
เออ จ้าจ้าจ้า จ้า เออ จ้า
กินหกทุ่มก็ยังได้ดิ
จ้า
ลูกกินในวันคืน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอเวลานั้น ต้องให้พ่อบอกลูกเด้อลูกจะเข้าใจ
ว่า การที่ให้บอกนะนะ
จ้ะ
พ่อนั่นนะที่บอกก็ไม่ลูกบอกพ่อดิ
แม่แม่
พ่อนั่นนะที่บอก
คือว่าเออ
คันนี้นั่งสมพรบอกพ่อบอกว่าถึงดอกเออ
บ่แม่น
พ่อฉันก็บอก
ที่ที่ที่ลูกเว้านี่ลูกถามว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดบ่ฮู้เรื่องเฮ็ดไปทั่วที่ไว้แก
เออเออเออได้เยอะ
จ้าจ้าเข้าใจเข้าใจลูกเข้าใจ
ช่วยกระตัดมาว่าถึงดอก
นะไอ้พวก
พ่อจะตัดเอาดอก
พอสั่งเนี่ยเขาแป๊บเดียวปานนี้เขาบ่ตัดเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วที่สุดน่ะ
อ๋อตัดกับใครว่าได้
เขาเขาได้ยินยังสิ
ตัดว่ากับใครว่าได้
ใส่ได้เบิ่งแขนไปยังนี่แขนนี่หนึ่งนี่เบิ่งนี่
แขนมันน้อยอยู่
สองมือนี่ เออแขนนี่เบิ่งเท่านี่เท่านี่
แขนมันบ่ใหญ่ดอก มันก็น้อยก็แอวนั่นแหละแขนนั่นน่ะ ว่าจังไหนมันก็น้อยก็แอว
เนี่ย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  แขนเด้อนี่แขนแขนแขนเบิ่งนี่ขนาดนี้คนตัดเด้อพากันเบิ่งเด้อตัดมาโลด
แอวมันไงแอวมันไง
เออ
แอวมันไง
บ่ตัดมาบ่ได้ใส่ดอกพักเต็มตู้อยู่นี่ละ
แอวพอมันไงแอวพอ
นะ จ้าจ้า
มันเขาเอาเจ็ดสิบสองคนนี้มันว่าทอ
จ้าจ้าจ้า
เออ
แขนได้แขนมันน้อย
จ้า
เออ
มันว่าได้ดักแขน
เอาพ่อไปกินข้าวก่อนเนาะ พ่อ
เออว่ากันก็ได้
เว้าก่อนก็ได้โอ้
ว่าว่านั้นจบเนาะ
อืม
พอเว้าว่าท่านจบขาไม่เท่าหอมแข็งแล้ววะ
แขนว่าแขนก็ตามตัว
เสียง
ให้พ่อได้เว่าสักคน
พ่อพ่อวางไหนหูบ่มวนกับลูกกับหลานอยู่หันละคนนึงขาแข็งหมดแล้วโอ้ยแต่เป็นเว้าอยู่หันละว่าซั่น
สังขารคนเนาะ
อือ
เออเขาเวลาเว้าก็ให้เว้าได้ไหมอยากเว้าเนาะ
จากว่าโอ้ยสมพรอยู่นี่เว้าด้วยเบิดมือพอเลย
เออพอเป็น
บ่ไปไสแล้วล็อกแรกขึ้นมาล็อกแรกขึ้นมาโอ้ยพอแล้วโอ้ยสมพรมันมันอยู่ไสว่าอีกละ
เออ แขนก็น้อยคนเนาะ
ไหน
แขนมันน้อย
อืม
แอวมันใหญ่
เออ
หนักอึกมันกะพอดีอยู่ดอก
อืมเอาพอดี
หนักอึกกะ หนักอึกกะเอาจักเจ็ดสิบสองก็ได้เด้อ
จ้าจ้าจ้าพอ
เอาเจ็ดสิบสองเอาละ
อืม
จ้าจ้าพอ
พอดี อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบสอง
อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองหน้าอกเจ็ดสิบสอง
อันนี้เจ็ดสิบสองเออทั้งนั้นละแขนว่าเอาละมันน้อย
อืม แขนแขนแขนอย่าไปยุ่งกับมัน
มันน้อยมันน้อย
วัดซื่อๆนี่เอาแค่นี้
เออมันน้อยมันน้อยวัดว่าได้ดอกมันน้อย
อ่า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 บ่ได้บ่ได้
แต่เท่านั้นละเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้าจ้าเข้าใจพอลูกเข้าใจแล้วค่ะ
เอาเท่านั้นละ เอารับโตพอ
ค่ะค่ะเอาลำตัวพอจ้าจ้า
เอาไปรับตัว เออ ไปเท่านั้นละแอวมันไง
เออ จ้า
ผู้ใดตัดว่าแล้วสิตัดถือว่า คันว่ามันพอตัดให้พอตัดเอาก็ได้ดอก
คือ
เออพอวัดเอาก็ได้พอตัดเอาดอก
อืม
ท้องเราเจ็ดสิบสองพอทักเอาดอกเออ
จ้าจ้า
พอที่ทักเอาดอก
จ้าจ้าจ้าพอ
รอบแอว
พอ
รอบหนักเออก็ทักเอาก็ได้ดอกเออ
พอสั่งแล้วสั่งเลยเด้อ
ขั้นมือทางมันว่าถือ
จ้า
เออมือทางว่าถือดอก
สั่งแล้วสั่งเลยเด้อพออย่ามาสั่งใหม่อีกเด้อ
เอาวัดแล้วก็แล้วถัดตัว
อ่าวัดแล้วก็แล้วอืมแม่แม่
ถ้าวัดหลายเที่ยแค่ เออว่าเรามีเราเล่า วัดแล้วมันก็ได้เท่าเก้านั่นละ
เออ
บางข้าวก็กินแค่อาหารไว้เท่านั้นละ
เอาข้าวเอาข้าวกินเทละหาหน่วย
ก็ได้กินได้ดอกอืม กินแค่เท่านั้นละ
จ้า
อืม ว่ากินเกินนี่ดอกเรา
จ้าจ้าจ้าพอ
เอาเอาจังทันเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้า
เอาไม่จบไม่หลับไม่จบไม่หวานเดี๋ยวเด็กไม่แห้งเจ้าสู่ทุกคนแล้วลูกเด้อ
จ้า จ้า
ไปไปไปหาปิ้งกบปิ้งเขียด
ค่ะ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 
ทำแน่ทำแน่
พอตอนแรงๆกูเด้อ
เออเอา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 
ครับผมตามนั้นครับผมเนาะ